อันนี้เป็นต้นสเปียร์มินต์เด้อค่ะ อันนี้เป็นสเปียร์มินต์ต้นพันธุ์ของเราเนาะ ก็มีเทิงขึ้นฉ่ายเอามาเสียบไว้เนาะ หญ้าก็มีค่ะ ส่วนอันนี้ มีแมลง มีหนอนกินเล็กน้อยเด้อค่ะ ศัตรูตัวสำคัญ เดี๋ยวเบิ่งสิหาหนอนให้เบิ่ง เห็นบ่ เห็นตัวหนอนจักโตบ่ นี่หมอกลง น้ำหมอกลงเขาก็สิมี เนี่ยมันตัวน้อย เหลียวเห็นบ่นี่ มันเป็นตัวหนอน นะคะ เป็นตัวหนอนตัวนี้เนาะ มื้อนี้เราสิตัดไปชำนะคะ เห็นบ่เขาแตกออกมา มันสิ แตกเทิงไหล แตกเทิงอันนี้ ตัด ชิดๆเลยค่ะ ตัดชิดๆโคนเลย เดี๋ยวเราค่อยไป แบ่งเอาออกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตัดไปเลย เราสิให้เขาปลงใหม่ พวกจั่งซี้ก็ตัดออกไป นะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่จ้ะ ถอนหญ้าออกก่อน นี่เห็นบ่ ถ้าเขาแตกไหลไปแบบนี้จ้ะ นี่ แตกไหลไปแบบนี้ นี่ นี่ นี่ไหลมัน นี่ มันก็สิแพร่พันธุ์ออกไปเรื่อยๆค่ะ ขอตัดวงจรหนอนก่อนนะจ๊ะ ตัดไปเลย แล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ได้ อย่างนี้แหละ ดู ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ส่วนนี้ทำแบบอินทรีย์ด้วยจ้า เราตัดมาแล้วแม่นบ่ใบสเปียร์มินต์ของเราหรือใบมิ้นท์นะคะ เดี๋ยวเราก็สิมาตัดแต่งแล้วก็ นี่เป็นดินที่เราสิชำนะคะ ดินชำก็มีอิหยังแหน่ มื้อนี้ผสมแค่นิดเดียวนะคะ ชำแค่ถาดเดียว เราผสมแบบง่ายๆก็คือมี ปุ๋ยหมักนะคะ หรือปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกนะคะ ครึ่งส่วนแล้วก็ดิน 1ส่วนนะคะ ถ้าไผมีแกลบดำก็ใส่แกลบดำไปนำเด้อจ้ะ จากนั้นก็รดน้ำสักหน่อยหนึ่ง รดน้ำไปซะก่อนนะคะ ให้น้ำเขาซึม นี่ค่ะ อย่างนี้ เราก็ตัดเป็นสอง ได้เป็นสองต้นนะคะ ตัวนี้มันเป็นขออยู่แล้ว เราก็ตัดตัวนี้ แล้วก็นี่ แล้วแต่ไผสิใช้สั้นใช้ยาวนะคะ ออกได้คือกัน ถ้าตัดสั้นก็ประหยัดต่อท่อนพันธุ์นะคะ ถ้าตัดยาวก็ต้นมันก็สิงามไวนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเลี้ยงตัวเองได้ไวนะคะ รากมันออกไว ประมาณ 4-5 มื้อรากเขาก็ออกแล้วค่ะ โอเค ตัดไป ก็ลิดใบออก ใบมันบ่งามเราก็ลิดออก มีหนอนมีหยังเราก็ลิดออกนะคะ นี่ค่ะ เอามือลิดก็ได้ บ่จำเป็นต้องใช้กรรไกรลิด นี่ มีหนอนเราก็หยิบออกนะคะ ก็เสียบลงไปเลยค่ะ บ่ต้องอิหยังหลาย เสียบลงไปโลด เสียบลงไปเลย เดี๋ยวขอไปเฮ็ดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็รดน้ำ แล้วก็ ไปตั้งไว้ในที่แดดรำไรนะคะ หรือว่าในที่ร่มก่อน เพื่อลดการคายน้ำนะจ๊ะ ที่สุดเราก็ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มหรือว่าที่แดดรำไร อย่าฟ้าวเอาไปตากแดดเด้อค่ะ เพราะว่าเอาไปตากแดดแล้ว มันนานติดแล้วก็มันเหี่ยว มันคายน้ำหมดจ้ะ เดี๋ยวตั้งไว้ในที่ รอให้น้ำซึมผ่านก่อน เดี๋ยวเรายกไปตั้งในที่แดดรำไรหรือว่าในที่ร่มก่อนนะคะ เดี๋ยว2 อาทิตย์เรามาเบิ่งกัน โดยประมาณนี่5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งนี่เขาก็ออกรากแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งรากหลายๆตอนประมาณอาทิตย์ที่2เนาะจ้ะเนาะ โอเค มื้อนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเบิ่งรากมันใหม่เนาะ